ครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับ นี่ก็ยามเย็นนะครับผมมาอัปเดตอาการพี่เป๊ปซี่ครับ ให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี รับชมนะครับ นี้นะครับ ผมก็จะมาถ่ายคลิปให้แม่แม่รับชมนะครับแม่แม่พ่อรับชมครับ การทำงานของคุณแม่นะครับ วันนี้ครับ ยัง ยังดู คอนเทนต์พี่เป๊ปซี่ ตกมันอยู่นะครับผม ตกมันกี่วันแล้วนะคุณแม่ ก็เราก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับ นิ่ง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  ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ โอ้โห นิ่งๆนะ เออ เก่ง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  นี่เราจะให้คุณแม่จัดการเรียบร้อยเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ กินน้ำเอ่ย กวาดที่นอนเอ่ย โอ้พี่พลอยก็แอบแอบแอบ เราก็ให้ภาพบรรยายนะครับ ให้คุณแม่ทำงานไปนะครับ เอา ดูการทำงานของคุณแม่ไปนะครับ เราก็ต้องขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่รักและเอ็นดูหนุ่มน้อยสีตันของเรานะครับผม อยากให้เราสร้างกรงนะครับก็ขอบคุณท่านมากๆนะครับ ขอบคุณจากใจครับผมที่คอยช่วยเหลือ ครอบครัวพลายเป๊ปซี่นะครับ ช่วยเหลือพี่เป๊ปซี่นะครับ อยากให้เขาอยู่อย่างสบาย
เป็นมวย
อบอุ่น ปลอดภัยนะครับ คุณแม่สั่งนะครับ
เป็น เป็น
<laughs> โอ้คุณแม่ตวัดด้วยนะครับมีคุณแม่ไม่ตวัดด้วยนะครับ
เป็น
ดูคุณแม่สั่งนะครับ
อันนี้เลขนะ
โอ้รอยแทงดินนะครับมุนปุยเลยนะครับ นี่นะครับ
หาอึไม่เจอเลย ฝนตก
ฝนตกนะครับฝนตก ฝาก็เริ่มร้องอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ให้ภาพบรรยายนะครับผม ลุ้นไปกับคุณแม่นะครับ
หันหน้ามาทางทางนี้อยากเข้ากล้องมัน
สั่งวะ
ยังเข้าไม่ได้เว้นเว้นเว้นไป เดี๋ยววันนี้หันข้างๆก่อนให้แม่เก็บเสร็จก่อนเอา เอาเอา
ตบท้ายด้วยแม่ตบท้าย
แล้วตบตูดก่อนหนึ่งสอง
เออฮะเออ
เอา
คุณแม่ต้องพูดชัดๆนะครับ ต้องพูดดังๆหน่อยนะครับเพราะเขาตกมันอยู่นะครับคุณแม่ครับ
ล้วนเหรอ
อันนี้คือ เป็นครั้งแรกนะครับคุณแม่นะครับเข้าเก็บกวาดที่นอนพี่เป๊ปซี่ในยามตกมันนะครับ นะครับ ก็เราก็ save save คุณแม่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะให้คุณแม่เข้าไปดูดูเก็บ แบบ โชว์โชว์อย่างนี้นะครับ เราก็ save คุณแม่อย่างเต็มที่นะครับ ไปนู่นแล้วครับ สงสัยจะหิวน้ำนะครับ ลูกชายนะครับ เพราะว่าเขาตกมันนะครับ เราก็ต้องทำการ save คุณแม่ด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออยากให้แม่แม่พ่อพ่อได้เห็นว่า เวลาเขาตกมันนั้น คุณแม่ก็เข้าได้นะครับ แต่ส่วนมากผมจะไม่ให้คุณแม่เข้านะครับ ไม่ให้น้องน่ารักน้องนารินเข้าใกล้นะครับ ผมจะเข้าใกล้เองนะครับ แต่วันนี้ก็เลย มาให้พ่อพ่อแม่ได้รับชมนะครับ ว่าความใจดีของพี่เป๊ปซี่นั้นนี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็พยายามบอกคุณแม่ว่า เราจะต้องให้เขาหันหน้าออกนะครับ อย่าให้เขาหันหน้าใส่เรา นะครับ นะครับเขาก็จะหันให้นะครับ เขาก็จะหันให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ เวลา เราเดินไปทางไหน เขาก็จะหันหนีนะครับ เพื่อจะให้เราได้อยู่ข้างๆตลอดนะครับ นี่ก็คือความแสนรู้ของพี่เป๊ปซี่อีกอย่างนะครับ เอานิ่งเป๊ปซี่ อ่อนแม่แม่หน่อยเลยลูกเร็ว อ่อนดีๆลูก อ่อนดีๆลูก เป๊ปซี่ เป๊ปซี่อ่อนแม่แม่หน่อยลูก เออ อ่อนดีๆลูก เออเออ อ่ะวันนี้ผมก็มาถ่ายทอดให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ ความ ใจดี ความสุขุม ความนิ่มนวลเอ่อ แล้วก็ความน่ารักของลูกชายนะครับผม ให้แม่แม่ เอฟ ซี รับชมนะครับ เพราะว่าผมเคยพูดว่าเวลาตกมันนั้นผมจะไม่ให้แม่ควานหรือน้องน่ารักเข้าใกล้นะครับ วันนี้ผมให้ เข้าใกล้ดูนะครับ เพื่อให้แม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ได้ชมว่า ลูกชายนะครับ เวลาตกมันนั้นแม่แม่ก็เข้าใกล้ได้นะครับ เบนเว้ย เดินหน้ามา เอานี่เอาเอาเอามา มาเออเอานี่ กับพริบตา เออพริบตา เออพริบตาเออ อ่ะลมก็เริ่มมาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะครับเฮานิ่งบนสูง เสียงลมมาแล้วครับ action ดิดิ ก็รักคิดถึงห่วงใยนะครับ สวัสดีครับ